โอ้ยนี่นี่นี่ นี่ดอกนึงคือโพดโพดแต่คือเกิดหลายแท้ ผู้ใดว่าข่อยเว้าโพดเว้าโพดได้ว่าเห็ดเกิดหน้าบ้านอันนี้เห็ดเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดดอกหนึ่งดอกสองอันเหมือนใบใหม่เห็นบ่ นี่เห็ดนะคะ พูนนั่นบ้านบ้านหน้าบ้านอันซาดสิอยากกินเห็ดนั่นย่างมาโลด เปิดประตูออกมาหิ้วกระตาน้อยมาแล้วเราก็มาเก็บเห็ดก็ไปแกงเลยโอ้ย มีความสุขหลายพี่น้องโดยเฉพาะหน้ายามเห็ดเกิดจะเป็นข่อยสุข ความสุขของข่อยมันเกิดขึ้นได้ง่ายๆถ้ามีเห็ดให้ข่อยเก็บ ผลงานวันนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนจ้า ไปมื้อนี้สิพาไปซองเบิงเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องช่วงนี้เห็ดกำลังออกนะคะมื้อนี้ก็สิไปซองเบิงอีกคือเก่าเพื่อมันเด็ดจะแกงจ้าพี่น้องไปน้ำกันจ้า พี่น้องเบิง เห็ดข่อยออกอีกแล้ว มีเก็บทุกมื้อทุกมื้อเด้ พอย่างเลาะคู่มื้อผุนเบิง โอ้ยแม่ลูกอยู่น้ำกัน มีเห็ดให้เก็บคู่มื้อ เฮ็ดสวนแล้วก็มาเก็บเห็ด พูนเจ้าเบิง เจ้าเบิงเห็ดข่อยเห็ดเห็ดหน้าบ้าน เห็ดที่สวนในบ้านนี่แหละพุ่นเฮาดอกหนึ่ง เก็บทุกมื้อที่แรกบอกว่ามันสิขึ้นหลายข่อยได้สี่ห้าดอกล่ะข่อยก็เลยโอ๊ยถ่ายไปอ่างพวกเจ้าอีกก่อน บ่มีแนวอ่างดอกบ่มีหยังอ่าง มีแต่เห็ดกับผักกับหญ้าคนนี้แหละ แหงคองคองแหงคองคองโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยข่อยสะออนเห็ดเด้ นี่ ใบไม้ ใบใหม่ติดมันเฮาคอยไปล้างเอาจ้ะ พาหมู่เจ้าย่างหาเห็ด ม่วนหลายผู้น่ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้าบ่เห็น นี่ อ้าวข่อยเฮ็ดมันขาด ได้เก็บทุกวันเฮ็ดน่ะ คันสิแกงอันได้แกงทุกมื้อช่วงนี้ คันขี้คร้านแกง ก็เลยเก็บไปแบบว่าต้มไว้ใส่ช่องฟรีซไว้นั่นนะ ผู้ใดสิรู้แกงคุมื้อเนาะคุณเห็นบ่เฮาต้องเคลียร์เบิ่งเด้ ใบไม้มันสิปกคลุม ดอกซ้ำนี่กำลังแซ่บกำลังเป็นตากินนี่พี่น้องเอ้ยนี่ อ่าตัดออก อืม อ้าวพุ่นพุ่นพุ่น พุ่น แดดออก ลูกมันก็มีลูกมัน นี่พี่น้องดอกหนึ่ง เห็ดอีหยังนี่โอ้ยเห็ดอันนี้คือกัน นี่ เก็บเห็ดยามบ่ายมันก็สิบ่สดชื่นปานใดดอก โอ้ยขอยสะออนเห็ดเด้มันติล่ะนี่พี่น้อง ไม่ได้แกงน้อยนึงอีกเลยเด้นี่บ่ได้เบ้าพอดเบ้าพ่ออีหยังเด้ บ่ได้เบ้อบ้างเด้เบ้าความเป็นจริงนี่ล่ะ เขาบอกว่าเห็ดเกิดอยู่หน้าบ้านเห็ดมันอยู่หน้าบ้านเปิดประตูออกก็ได้แกงโลดกันซาดสิแกงเห็ดน่ะ คันยามเห็ด โอ้ยอยากกินแกงเห็ดเด้จังสิก็ย่างเปิดประตูออกมาหิวตาหน่อยออกมา ก็ได้แกงน่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่โพโบเพเบอยู่ว้าย โพดมาโพดแท้บัดนี้ ข่อยเฮ็ดหัก ปาดติโถ โพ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 เห็นบ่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 นี่เห็นบ่ เห็นบ่ อืม มันหยังนี่สวดตรวจอุ่นๆโอ้ไม่ใส่เว้ยไม่ใส่ ไม่ใส่อ้านี่นี่นี่ข่อยเห็นอีกแล้วตอนนี้นี่ข่อยว่าเห็ด นั่นนั่น ล่มก็ล่ม ตอนนี้เป็นตาเฒ่าแต่เบิ่งก่อน อืมต้นนี้มันเฒ่าบ่เอา อุ้ยเสียดายเด้ขาบักใหญ่หนึ่ง มันเฒ่ามันเฒ่ามันมันเป็นอันนี้พร้อม ทั้งแดดทั้งลมเด้พี่น้องแต่ว่าบ่ฮ้อน อ้าวนั่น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  นั่นนั่นนั่นอ้าวขอขึ้นมาม่วนแถบาทนี่ อืม แห้งแน่ อ้าวนั่นใกล้ๆกันต้องเบิ่งดีๆเด้ ต้องสังต้องสังเกตดีๆนี่เห็ดนี่เห็นไหม มันจะเหมือนกันกับใบไม้แห้งสีมันน่ะ ให้ต้องดูดีๆโอ้ยพี่น้องพูดพูด พูด อันนี้เห็ด ผู้ใดว่าข่อยเว้าโพดเว้าโพดได้ว่าเห็ดเกิดหน้าบ้านอันนี้เห็ดเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดดอกหนึ่งดอกสองอันเหมือนใบไม้เห็นบ่ นี่เห็ดนะคะ พูนนั่นบ้านบ้านหน้าบ้านอันซาดสิอยากกินเห็ดนั่นย่างมาโลด เปิดประตูออกมาหิ้วกระตาน้อยมาแล้วเราก็มาเก็บเห็ดก็ไปแกงเลยโอ้ย มีความสุขหลายพี่น้องโดยเฉพาะหน้ายามเห็ดเกิดจะเป็นข่อยสุข ความสุขของข่อยมันเกิดขึ้นได้ง่ายๆถ้ามีเห็ดให้ข่อยเก็บ มีผักให้ข่อยเก็บมีแนวกินมาซั่นซะ คือสิยากสิซ่าเนาะเบิ่งดีๆอีกก่อน เห็ดอยู่ไสน้ออีกเนาะ โอ้ยนี่นี่นี่ นี่ดอกนึงคือโพดโพดแท้คือเกิดหลายแท้ โพดโพ หาอีกก่อน อ่านี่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  ตัดขามันนำเชื้อมันไว้ โอ้ยผูขาวกกกอยู่ โอ้ยกระลอกเคลียร์มัน กระลอกมาเคลียร์เล่นเบิด เหรียญหนึ่ง มีมีดก็บ่ใส่มีด มีมีดก็บ่ใส่มีดย้อนตื่นเต้นหลายฟ้าว ฮักซ้ำ ผลงานวันนี้นะคะทุกคนพูดนะ เมื่อยพี่น้องเศร้ามีแห้งนั่งร่องก่อน นั่งเบาพวกเจ้าก่อนเบิ่ง เห็ดอีเบื้องได้กระตาน้อยหนึ่งนะวันนี้นะ ได้แกงอีกแล้วนี่พี่น้องได้แกงอีกแล้วแต่ว่าบ่ทันอยากเพราะว่าเก็บทุกมื้อก็เลยสิเอาไปต้มใส่ซองฟรีซไว้นะจ้ะ บ่เอิดอีหลีแนวอยู่แนวกินมาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนี่มาเลยพี่น้องมาเก็บเห็ด พอได้แกงอยู่ดอกบ่มีหลายก็มีพอได้แบ่งกันอยู่นะจ้ะนี่ จังสิคันได้จังสิก็ได้แกงนึงอะเด้เนาะ โอ้ย อากาศสบายมากเลย เย็นลมวือวือแต่ว่าแดดนะสิสี่ สิสี่โมงล่ะ สามโมงสามโมงกว่าแต่ว่าก็ยังแดดเปลี่ยงเปียงอยู่แต่ว่าลมมันแดดบ่ฮ้อนนะนะจ้ะแต่ว่าทางประเทศไทยเฮาว่าฮ้อนแห้งเนาะโอ้ยขอที่ตนพวกผู้เจ้าอยู่ <laughs> กินน้ำเย็นๆเด้อกินไอศครีมกินแนวเย็นๆเฮ็ดให้เจ้าของเย็นๆเนาะอาบน้ำมันแม่นหลายๆเทื่อโลดแต่ละมื้อ ไป เอาละ สิเข้าบ้านแล้วสิไปล้างขาเห็ดโอ้บ่ทันล้างดอกพี่น้องสิพาคุณสามีออกไปข้างนอกก่อนนะคะกลับมามื้อแลงพุ่นละจังสิมาล้างขาเห็ดจ้าพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้าบ๊ายบายคิดฮอดเด้อคิดฮอดหลายหลายบายสวัสดีค่ะ